อ่าโอเคนะครับ พบกับพี่โนบิตะคุงนะครับ จากช่อง Channel YouTube Isuzu by โนบิตะนะครับ วันนี้วันที่เจอกันนะครับ ก็ตรงกับวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วนะครับ วันนี้ก็พี่โนบิตะอยู่กับเจ้าตัว Isuzu D-Max สองพันยี่สิบสอง ตัว Space Cab เกรด หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ เกียร์ธรรมดานะครับ เป็นสีดำบาวาเรียนเมกาอ๋อหอเมื่อวานเนี่ย ก็ได้ถ่ายตัว Space Cab หนึ่งจุดเก้า แซด สีขาวไซบีเรียนไปแล้วที่สาขาในเมืองนะครับ วันนี้ตัวเตี้ยลงช่องนี้ สอง คันนะครับ ตัวสูงก็ สอง คัน เออ ไม่ใช่ อีกคันนึงสีตัวเตี้ย ตัวสปาร์คนะครับ สาม คัน วันนี้ปิดได้ตั้งหลายคันเนี่ย เก่งไหมล่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวรถกันนะครับ ก่อนที่จะกลับบ้านนะครับ เพราะว่ามันต้องไปตัดต่อวิดีโออีกนะ ด้านบนนะครับก็จะเป็นเสาอากาศแบบมาตรฐานนะครับ เสาอากาศทรงสั้นนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นกระจกบังลมหน้าแบบอัดซ้อนนิรภัยนะครับ แล้วก็มีใบปัดน้ำฝนมาให้นะครับ ยกขึ้นได้ไม่ต้องกลัวมันหักแต่ประการใดๆนะครับ กระโปรงหน้าก็มีการยกสันให้สูงขึ้นนะครับ ช่วยประหยัดน้ำมันแล้วก็รีดลมลดแรงปะทะได้นะครับ กระจังหน้าของน้องรุ่นนี้นะครับ มาพร้อมกับกระจังหน้าแบบ Double Dimension นะครับ สี two-tone ตัดด้วยโครเมียมนะครับเนี่ยเทาตัดโครเมียมพร้อมกับโลโก้ Isuzu สีโครเมียมนะครับ อันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ ล่างสุดก็จะมีการเคลือบ Kevlar มาให้นะครับ แบบนี้เลยนะเนี่ยที่พี่โนบิตะชอบ แล้วก็ยังไม่มีชุดสเกิร์ตมาให้นะครับ แต่เราก็ใส่ของตัว X Series Speed ได้นะครับ ชุดไฟหน้านะครับ ก็จะมาพร้อมกับไฟหน้า Isuzu Vision Bi-Beam แอล อี ดี นะครับ ปรับระดับสูงต่ำได้ สี่ ระดับนะครับ เป็นเลนส์โปรเจคเตอร์ ไฟสูงไฟต่ำในหลอดเดียวกัน พร้อมกับ Built-in Multi-Functional Daylight นะครับ ทำหน้าที่เป็นไฟหรี่ในเวลาค่ำคืนนะครับ แล้วก็ไฟ Super Daylight ในเวลากลางวันนะครับ สว่างเด่นชัดไม่รบกวนสายตาเพื่อนร่วมทางนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นชุดไฟตัดหมอก ชุดไฟตัดหมอกของเกรด แอล ดี เอ นะครับ ก็จะเป็นแบบหลอดฮาโลเจนสีเหลืองนวลนะครับ ถ้าเปิดนานโอ้โหเริ่มร้อนละ ต่อมาก็จะเป็นชุดไฟเลี้ยวสีเหลืองอัมพันธ์อย่างนี้เลยนะครับ เครื่องยนต์ของน้องเขามาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี นะครับ ก็ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าที่ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพันหกร้อย รอบต่อนาทีเลยนะครับ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ ที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์ธรรมดา หก สปีด แต่น่าเสียดายคือไม่มีเกียร์อัตโนมัติให้เลือกนะครับ ถ้าจะมีจะเป็นตัว Space Cab หนึ่งจุดเก้า เอส นะครับ แล้วก็ Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ นะครับ ซึ่งจะมีให้นะครับ ในกลุ่มเดียวกันนี้นะครับ เดี๋ยวตัว แอล ดี เอ Auto มาพี่โนบิตะก็จะจัดเสิร์ฟให้เหมือนเดิมนะครับ ต่อมานะครับโลโก้ Spacecab ก็จะเป็นวัสดุสีโครเมียมนะครับ ให้ความหรูหราด้วยนะครับ หกแสนเก้าหมื่นสามพัน บาทก็ปรับขึ้นตั้งเยอะนะ ต่อมานะครับ ระบบกันสะเทือนหน้าก็จะเป็นแบบคอยล์สปริงพร้อมกับโช้คอัพแก๊สนะครับ อิสระปีกนกสองชั้นนั่นเองนะครับ ที่มีเหล็กกันโคลงมาให้นะครับ ช่วยลดอาการโยนตัวของตัวรถ แล้วก็ควบคุมรถได้ง่ายดายนะครับ เพราะว่ารัศมีวงเลี้ยวแคบสุดนะครับ อยู่ที่ ห้าจุดเก้า เมตรเท่านั้น ถ้าจำไม่ผิดนะ อ้างอิงจากแคตตาล็อกเนาะ ยางนะครับ ยางของเขาก็มาพร้อมกับล้ออลลอยสีเงินนะครับ ขนาด สองหนึ่งห้าทับเจ็ดสิบ สิบหก นะครับ เป็นล้ออลลอยสีเงินขนาด สิบหก นิ้วนะครับ ยังไม่ใช่แบบ two-tone เหมือนตัว Z ถ้าตัว Z ก็เป็นสี two-tone ถ้าใครอยากให้เสริมสวยได้ก็ใส่ของเกรด Z ได้นะครับ ตามสไตล์เกรด แอล ดี เอ ก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ ต่อมานะครับ ระบบเบรกนะครับ หน้าดิสหลังดำนะครับ ดิสเบรกแบบมีครีบระบายความร้อนพร้อมกับคาลิเปอร์แบบลูกสูบคู่สำหรับล้อหน้านั่นเองนะครับ แพลตฟอร์มหรือแชสซีก็จะมาพร้อมกับ Isuzu Dynamic Drive Platform นะครับ นวัตกรรมยานยนต์เพื่อดุลยภาพแห่งการขับขี่ที่สมบูรณ์แบบมากขึ้นนะครับ ที่ประสานการทำงานของโครงสร้างตัวถังนะครับ แชสซี เครื่องยนต์ และช่วงล่าง ให้ทำงานร่วมกันเป็นหนึ่ง เพื่อดุลยภาพแห่งการขับขี่ที่สมบูรณ์แบบมากขึ้นนะครับ ต่อมานะครับ กระจกมองข้างก็จะเป็นวัสดุสีเดียวกับตัวรถนะครับ ออกแบบให้มีไฟเลี้ยวในตัวแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยพี่โนบิตะคุงเปิดให้ดูนะครับ ก็จะเป็นกระจกแบบมุมกว้างนะครับ มือเปิดประตูนะครับ ก็จะเป็นวัสดุสีเดียวกับตัวรถมากับจากโรงงานเลยนะครับ ถ้าใครเสริมโครเมียมก็จะสวยงามขึ้นนะครับ ระบบกันสะเทือนหลังของน้องเขาก็จะมาพร้อมกับแหนบแผ่นครึ่งวงรีนะครับ แหนบใต้เพลาเอาไปเลยแหนบสามแผ่นนะครับ ระบบเบรกหลังก็จะเป็นแบบดรัมเบรกแบบ leading trailing นะครับ ตัวแชสซีก็สามารถรับแรงฉุดลากนะครับ แล้วก็ตอบรับการบรรทุกหนักได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ชุดไฟเบรกก็จะเป็นชุดไฟเบรกดวงที่สามแบบหลอด แอล อี ดี นะครับ มิติกระบะก็ออกแบบให้มีขนาดที่กว้างใหญ่นะครับ เหมาะสำหรับการบรรทุกหนักอยู่แล้วนะครับ เสริมพื้นปูกระบะได้นะครับ เวลาเราต้องการบรรทุกทำกิจการต่างๆ นั่นเองเนาะ ต่อมานะครับ มือเปิดฝาท้ายนะครับ ก็จะมาพร้อมกับ built-in กล้องมองหลังมาให้ในตัวนะครับ เพิ่มความปลอดภัย เวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ จอภาพก็จะแสดงภาพจากกล้องมองหลัง ว่าเอ๊ะเรามีสิ่งกีดขวางอะไรไหมหมาแมว ถังขยะอะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับ ต่อมานะครับชุดไฟท้ายของน้องเขาก็จะเป็นแบบ Dual Sonic แอล อี ดี แบบ Clear Lane พร้อมกับมีโคมลมดำตรงนี้นะครับให้ความสปอร์ตมากขึ้นนั่นเองเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดไฟเลี้ยวสีเหลืองอำพันนะครับไฟหรี่นะครับตอนนี้เปิดไฟหรี่ไว้นะครับเนี่ยติดสองดวงเลยสวยงามมากถ้าตอนกลางคืนนะครับอันนี้มันเป็นตอนกลางวันล่างสุดก็จะเป็นชุด ไฟถอยหลังต่อมาอักษร Isuzu D-Max นะครับสีโครเมียมนะครับแล้วก็อักษร ดี ดี ไอ นะครับที่บ่งบอกว่าเป็นเครื่องยนต์ Blue Power นะครับ ต่อมานะครับกันชนท้ายก็จะเป็นแบบ แยกชิ้นนะครับออกแบบให้ขึ้นรถลงรถได้ง่ายดายนะครับ เอาไปติดตั้งตัว S ได้นะครับตัวนี้ถอดได้ นะครับ ถ้าเราใส่คำว่า Z มันก็จะเป็นเกรด Z <laughs> หลายคนคงทำกันแหละนะครับ อ่าเดี๋ยวพาดูภายในห้องโดยสารกันนะครับ บานแคปของน้องเขาก็ออกแบบให้เปิดได้กว้างถึง เก้าสิบ องศาเลยนะครับ เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานนะครับมาพร้อมกับ หูช้างนะครับที่บริเวณกระจกข้างนะครับ รับลมภายนอกเข้ามาได้นะครับ ก็จะมีที่วางขวดน้ำขนาดใหญ่ตรงนี้ที่แผงข้างประตูนะครับ ทั้งสองประตู แคปนี้เลยนะครับ บานแคปนะครับประตูแคปนี้ก็สามารถ เปิดออกได้จากภายในรถและภายนอกรถเพิ่มความสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ รุ่นนี้นะครับก็จะมีกล่องเก็บ อุปกรณ์ซ่อมนะครับเช่นเครื่องมือแม่แรงนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นกล่องเก็บของ ธรรมดานะครับไม่มีอะไร ตัวนี้ก็จะมีพนักพิงหลังนะครับเวลาเราใส่เบาะแคปแล้วนะครับเอนหลังก็จะทำให้เราไม่ปวดหลังนะครับรุ่นนี้มีแผงลวดไล่ฝ้ากระจกหลังด้วยนะหลายคนถามมามีแผงไล่ฝ้าไหม <laughs> โอ้ย ตัวนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับช่องติดตั้งเข็มขัดนิรภัยเพิ่มเติมนะครับ เบาะนั่งของตัวน้อง แอล ดี เอ คันนี้นะครับก็จะเป็นเบาะนั่งลายใหม่เลยเนี่ย ลายสปอร์ตลายใหม่อุ้ยมันจะมีถุงหุ้มทำไมเนี่ยทำให้อะดูยากเนาะเนี่ยก็จะเป็นลายใหม่อย่างนี้เลยนะครับ ให้ความหรูหรามากขึ้นไม่แพ้เกรดอื่นเลยนะครับ ด้านข้างก็จะมีการตกแต่งคิ้วดาบสีกันเมทัลลิกพร้อมมือเปิดประตูสีเงินแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยแล้วก็มีที่วางข้อศอกตรงนี้ทำให้ข้อศอกไม่ด้านนะครับเนี่ย วางลงไปเลยนะครับบริเวณนี้ก็จะเป็นศูนย์รวมของสวิตช์ต่างๆนะครับสวิตช์กระจกสวิตช์เซ็นทรัลล็อกนะครับสวิตช์ล็อกกระจกแล้วก็สวิตช์ปรับกระจกมองข้างนะครับ ที่วางขวดน้ำก็ให้มาสองตำแหน่งนะครับ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับขนาดใหญ่แล้วก็มาพร้อมกับลำโพง ขนาดใหญ่พิเศษ full size หกคูณเก้า นิ้วนะครับ ให้มิติเสียงที่สมจริงนะครับรวมกับ Dynamic Roof Speaker นะครับลำโพงพิเศษติดตั้งบนเพดานตรงนี้นะครับมือจับช่วยในการขึ้นรถให้มาหนึ่งตำแหน่งเท่านั้นครับรุ่นนี้ ก็ตามสไตล์ของเกรด แอล ดี เอ เขานะเขาจะไม่มีการตกแต่งวัสดุบุนุ่ม soft touch มาให้นะครับ แต่พี่โนบิตะคุงขอแนะนำให้เราไปปูพรมไว้ด้วยนะครับ เพิ่มความสวยงามไปอีกแบบนึงนั่นเองนะครับ มาตรวัดของน้องเขาก็จะมาพร้อมกับมาตรวัดแบบมาตรฐานนะครับ พร้อมหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี จอแสดงผลขนาด สามจุดห้า นิ้วนะครับ ก็มีระบบแนะนำการเปลี่ยนเกียร์นะครับ บอกอุณหภูมิหม้อน้ำ บอกปริมาณน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ บอกเวลาเป็นต้น ตัวนี้หน้าปัดวัดรอบ ตัวนี้หน้าปัดวัดความเร็วนะครับ พร้อมมีสัญญาณเตือนลืมปิดไฟหน้าด้วยนะครับ ตอนนี้ที่เปิดไฟหน้าไว้ อ่ะ เดี๋ยวปิดก่อนนะครับ เปลืองแบต ตัวนี้ก็มีกล่องเก็บของมาให้ โอเคนะครับ ก็มาพร้อมกับกล่องเก็บของด้านหน้าแบบมีฝาปิดแบบนี้เลยนะครับ ใช้เก็บพวกสมุดทะเบียนบ้านนะครับ ใบขับขี่บัตรประชาชนนะครับ แล้วก็จะเป็นหน้าจอสัมผัสขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ ที่รองรับ Apple CarPlay Android Auto เนาะ ก็ถ้าอยากได้ตัวตัวท็อปนะครับ จอตัวท็อปเราก็แปลงของตัว แซด พี ใส่ได้นะครับ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับกล่องเก็บของด้านบนนะครับ แบบมีฝาปิดนะครับ ใส่พวกใบแจ้งหนี้นะครับ เป็นต้นนะครับ ล่างสุดก็เป็นกล่องสำหรับเก็บคู่มือสมุดรับประกันนะครับ เวลานำรถเข้าเช็คระยะก็หยิบจับใช้งานได้ง่ายนะครับ การตกแต่งตัวนี้ก็จะเป็นสีกันเมทัลลิกนะครับ ตัดด้วยสีเงินตรงนี้เลยให้ความหรูหราไม่แพ้กันนะครับ ระบบปรับอากาศก็จะเป็นแบบ single zone นะครับ ก็จะเป็นปรับทิศทางไล่ฝ้า ปรับความเร็วพัดลมนะครับ ปรับน้ำยานะครับ ควบคุมความเย็นนะครับเนี่ยสวิตช์ เอ ซี ก็ควรใช้งานคู่กับตัวปรับน้ำยาแอร์นะครับ เวลาเราต้องการความเย็นที่ต่อเนื่องนะครับ นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีกรองฝุ่นขนาดเล็กได้ถึง พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับสวิตช์เลือกแหล่งลมนะครับ กับหมุนเวียนรับลมภายนอกนะครับ ล่าสุดเป็นช่อง ดี ซี สิบสอง โวลต์นะครับ สำหรับเสียบต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าภายนอกนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับช่อง ยู เอส บี นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ ไม่ใช่ช่องเสียบหูฟังนะ เป็น สามจุดห้า to สามจุดห้า นะครับ ช่อง ยู เอส บี ก็ใช้ชาร์จโทรศัพท์ได้นะครับ เชื่อมต่อระบบความบันเทิงภายนอก เช่น iPod iPhone นะครับ ต่อมาก็จะเป็นระบบส่งกำลังนะครับ รุ่นนี้ก็มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา หก สปีดนะครับ พร้อมเกียร์ Overdrive สอง ตำแหน่งที่เกียร์ ห้า และเกียร์ หก นะครับ เพิ่มความมั่นใจในการเข้าเกียร์นะครับ ช่วงชักสั้นนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับวงแหวน Reverse Ring นะครับ ช่วยในการเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ เนี่ยวิธีการใช้ก็แตะเบรกแล้วก็โยกขึ้นนะครับ เบรกโยกขึ้นนะครับ ประมาณนี้แหละเนาะ แล้วก็มาพร้อมกับที่วางแก้วน้ำนะครับสองจุดนะครับ ตรงนี้ให้ความสะดวกสบายในการหยิบจับ นะครับ คอนโซลกลางออกแบบให้มีที่วางแขนในตัวพร้อมมี ฝาปิดมาให้นะครับ แล้วก็มีกล่องเก็บของตรงนี้ให้ด้วยนะครับ ฐานเกียร์นะครับ ตรงนี้ก็ตัด ด้วยสีเงินนะครับ ยังไม่มีการตกแต่งสีดำเงามาให้เนาะ พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยยูริเทนนะครับ พร้อมกับสวิตช์มัลติฟังก์ชันตรงนี้นะครับเนี่ย เวลามีคนโทรศัพท์เข้ามานะครับ ก็กดรับสายวางสายได้นะครับ ควบคุม ระดับเสียงได้นะครับ ถ้าใครอยากแปลงมาตรวัดตัว Z ก็แปลงได้นะครับ ไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับ ไฟอ่านแผนที่ให้มาสองตำแหน่งนะครับ พร้อมกับมีกล่องเก็บแว่นตานะครับ แล้วก็มี ไฟในเก๋งมาให้นะครับ ม่านบังแดดก็ออกแบบให้มีกระจกในตัวนะครับ มีกระจกในตัวนะจ๊ะ ตัวนี้นะ เนี่ย ยังไม่มีไฟส่องสว่างมานะครับ กระจกมองหลังก็เป็นแบบปรับลดแสงสะท้อนได้นะครับ เมื่อเวลาปกติการปรับก็จะ ชี้มาแบบนี้นะครับ เมื่อเวลาลดแสงสะท้อนก็ให้ผลักออกไปอย่างเงี้ยนะฮะ ทำให้รถ ไม่แยงตานะครับ แสงไฟเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นการสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยกุญแจบิดนะครับ ยังไม่มีสัญญาณการขโมยมาให้ แล้วก็มาพร้อมกับที่วางขวดน้ำขนาดเล็กนะครับ ให้ลมแอร์เป่าทำความเย็นทำให้เครื่องดื่มเย็นตลอดการเดินทาง แล้วก็มาพร้อมกับช่องวางเก็บช่องวางของแบบมีฝาปิดนะครับสำหรับใช้เก็บเหรียญนะครับ เหรียญค่าทางด่วนกุญแจบ้านแฟลชไดรฟ์ได้หมด ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ปรับสูงต่ำไฟหน้านะครับ ศูนย์ก็ระดับปกติ หนึ่ง สอง สาม ระดับบรรทุก นะครับ นี่ ด้านล่างนะครับ ก็มีที่วางขวดน้ำพร้อมกับ ที่วางเอกสารได้นะครับ เนี่ยใส่ได้เลย หนึ่งจุดห้า ลิตรสบายเหนาะๆด้านหลังนะครับ ก็มีกระเป๋าโดเรมอนมาให้ด้วยนะครับ แต่น่าเสียดายไม่มีแอร์หลัง อย่าลืมนะ ช่างไทยทำได้นะครับ เรื่องแอร์หลัง ไม่ใช่ปัญหานะครับ ระบบความปลอดภัยนะครับ ที่ติดตั้งมาให้จากโรงงานไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส นะครับ ระบบเสริมแรงเบรก บี เอ นะครับ ระบบลดกำลังเครื่องยนต์เพื่อช่วยในการเบรก บี โอ เอส สัญญาณไฟกระพริบฉุกเฉินอัตโนมัติ อี เอส เอส นะครับ เมื่อเราเหยียบเบรกกระทันหัน นะครับ ถุงลมนิรภัยคู่หน้าสองจุดแบบ เอส อาร์ เอส เข็มขัดยึดนิรภัยแบบดึงกลับและผ่อนแรงอัตโนมัตินะครับ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้นะครับ อ่า แป้นเบรกและแกนพวงมาลัยสามารถยุบตัวได้นะครับ ก็เข็มขัดก็แจ้งไปแล้วนะ น่าจะแจ้งไปแล้วเนาะ เข็มขัดนิรภัยเนี่ยนะครับ ก็เป็นแบบดึงกลับและผ่อนแรงอัตโนมัตินั่นแหละนะครับ เพิ่มความปลอดภัยด้วยนะครับ นี่ก็คืออุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยที่ติดตั้งมาให้นะครับ เป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับ ถ้าเป็นรุ่นเกรด Z นะครับ ก็จะเพิ่มพวกระบบควบคุมการทรงตัวนะครับ ออกตัวในทางลื่น ออกตัวในทางลาดชันเข้ามาให้นะครับ นี่ ที่เพิ่มตัว Z นะครับ ที่เพิ่มในตัว Z เนาะอ่ะโอเค พี่โนบิตะก็ขอซาโยนาระนะครับ แล้วก็อาริกาโตที่ติดตามด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ